สวัสดีครับ วันนี้มาดู เกจ โอ บี ดี ทู กันครับ ตัวนี้ก็ราคาไม่แพงครับ แสดงข้อมูลได้เยอะดีเหมือนกันครับ แล้วก็ช่วยลบโค้ดผมมา สองสาม รอบแล้วครับ ก็อันนี้ดีอย่างคือมันบอกเลยครับว่าอะไรอะไรที่ไอ้โค้ดนี้คือโค้ดอะไร คือไม่ได้เป็นแค่รหัสครับ มันบอกเลยอย่างอย่างสมมติวันก่อนนี่ ไอ้โค้ดมันเด้งก็มันก็บอกเลยครับว่าเด้งที่สายปีกผีเสื้อ ครับ มันก็ดีครับตัวนี้ไม่ถึงพันละมั้งครับ อันนี้ก็ ข้างบนก็ตามปกติมันนะครับ ความเร็ว ความเร็วรอบ ปีกผีเสื้อ อันนี้อะไรกินน้ำมัน ระยะทาง เวลาที่เดินเครื่อง ความร้อนน้ำ วัดโวลต์ อันนี้ ภาระ อันนี้ความร้อนน้ำมันเครื่อง อันนี้ เทอร์โบ อันนี้อุณหภูมิ อุณหภูมิ ไอ ดี วัดจากเซ็นเซอร์ ก่อนเข้าเครื่องครับ ก็ อ่ะจะเห็นว่าเดี๋ยวดูดูที่ภาระนะครับ เดี๋ยวพอพอปิดคอมเพรสเซอร์นะ ภาระมันก็จะ ลงมาเลยตืดอ่า เห็นไหม ภาระอยู่แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง โหลดนะครับ อ่า เปิดแอร์ อ่า ภาระมันก็ขึ้นมา อ่า ครับผมก็มันก็มีประโยชน์นะครับ แล้วก็ตั้งเตือนได้ ผมก็ใช้ มีหลายมีหลายหลายรุ่นครับที่ใช้มา ตัวนี้ก็ ไม่แพงแล้วก็ใช้ดีครับ ก็ยังไม่มีปัญหาอะไร บางรุ่นก็มีปัญหาโค้ดเด้งอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้ใช้แพงด้วย อันนี้ถูกด้วยแต่ไม่มีปัญหาครับ แสดงข้อมูลได้เยอะ อ่า อันนี้ กล่อง กล่องคันเร่งไฟฟ้า แล้วก็กล่องดันรางในตัวเดียวกันครับ แล้วก็มี วัดแรงดัน ของ ท้ายรางด้วยครับ ผมก็ก็ใช้ประมาณนี้ครับ มันก็ใช้ได้ แรงดีครับ อันนี้ก็ เนื่องจากซื้อซื้อเขามาหลายตัวแล้วก็เลยเขาก็เลยขายให้ไม่แพงครับ จำไม่ได้แล้วเท่าไหร่ แต่ถูกถูกกว่าถูกกับคนปกติซื้อเยอะอะครับ เขาก็ผมก็ขาย คือเขาขายผมได้เยอะอะผมผมซื้อเขาออกรุ่นใหม่ผมก็ซื้อตลอดนะครับ อ่า ก็ใช้ดีครับ รุ่นนี้ยี่ห้อนี้ ราคาก็โอเคเลย แล้วก็ไม่ได้ไม่มีปัญหารวนอะไรเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น รวมกล่องในกล่องเดียว ทั้งดันรางทั้งคันเร่งไฟฟ้ามันก็ปรับได้ดี เขาก็แนะนำให้ปรับสุดแล้วก็คันเร่งก็ปรับเป็นออโต้แต่ผมไม่เอาครับมันแรงไปก็เอาแค่นี้พอครับอ่าครับคุณเมียส่งของเสร็จแล้ว วันนี้คลิปสั้นๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ